วันนี้เราอยู่กับปีเตอร์เดนแมนครับแขกรับเชิญเราจะมาต่อยท้องกัน
สวัสดี ครับผมเนี่ยปีเตอร์เดนแมนเอาต่อ
ไปโชว์รูมไหนก็มั่นใจ เหมือนมีเงินพร้อมสตาร์ทในมือ แค่ตอบถ่ายส่ง กรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
สวัสดีครับเฮียตีรีวิว กลับมาอีกครั้งใน
ครับ
แบบฉบับวิดีโอเต็มรูปแบบเดี๋ยวนี้เขาฮิตทำคลิปสั้นไง คนดูแบบจะไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ค่อยเข้าใจ
เพราะว่ามันสั้นเกินไปรายละเอียดรถไม่มีไง
ไม่มีครับ
ทีนี้เราก็เอาคลิปเต็มรูปแบบนะเพราะวันนี้เราอยู่กับไอ้ยักษ์ใหญ่ค่าย
โอ้
Kawasaki นั่นคือ Kawasaki Ninja H2 SX
ครับ
โอ้โหคันนี้เป็น supercharge นะแล้วปี
เลย
2017 ด้วย
โอ้โห
คือ แค่ท่อนี้ก็ 80,000 บาทรถคันนี้เคยอยู่ในแก๊งม้าล้านเมตรมาแล้วความเร็วเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูด
จรวดทางเรียบตามไม่ทัน
ครับผม
จะทันอย่างเดียวตอนไหนรู้ไหมตอนจอดตีหม้อเรียบร้อยเกม
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้ย
แล้วเสียงดูดเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เสียงดูดมันจะอยู่ตรง
เนี่ย
ram air เนี่ย
เสียงดู โอ้โหเป็นไงดูอากาศ
ไม่ 33,000 โล
ครับผม
โอ้โหรถแม่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซด เชื่อยัง
ลูกเบลเลอร์
นี่ไม่ต้องแบบว่าไปพึ่งไปจูนไป map ไปอะไรเลย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องพึ่งเลย
แม่งแรงด้วยตัวของมันเอง
กำเนิด
สภาพแบบนี้เลี่ยมๆแบบนี้
ครับ
และเป็นตัว SE ด้วย
ครับ
Ninja H2 SX
SE
SE ด้วย 499,000 เท่านั้น
499,000
สวัสดีครับพี่ วันนี้เราอยู่กับปีเตอร์เดนแมนครับแขกรับเชิญเราจะมาต่อยท้องกัน
สวัสดี ครับผมเนี่ยปีเตอร์เดนแมนเอาต่อยท้องก่อนเลยครับผม
<laughs> ปกติออกกำลังกายอะไรไหมฮะ
เหมือน
ออกกำลังกายอยู่ไหมฮะ
ออกกำลังกาย
อ๋อฟิตเนสอยู่
อ๋อฟิตเนสอยู่ฟิตเนส
มวยไทยเคยไหมเนี่ย อ๋อเคยเล่นไอ้นกไปเอา
อ๋อแปลเบสบอลมา
นก <laughs> อ่ะโอเค
โอเค
คันที่สอง
ครับ
Kawasaki ZX10
ZX10
นะตัวนี้โอ้โห
โอ้โห
ลาย KRT ด้วย
ครับ
ลายตัวใหม่ด้วยนะตัวนี้ปี 2016 สภาพแบบนี้ถือว่าก็เรียกว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
ครับโอ้โหแล้วปีกเขานี่
นะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 26,000 โลเท่านั้น
ครับผม
แล้วสภาพสวยงามตามท้องเรื่องด้วยท่อเธอก็สวยอย่างเยิงก็สวยแล้วคาร์บอนนี่ก็รอบคันอยู่แล้ว
ครับ รอบคันปีกเปิกนี่คาร์บอนหมด
นะ นี่กันสะบัดไฟฟ้ามีนะ quickshifter มีเรียบร้อยแล้ว สภาพแบบนี้
ครับ
เอาไปแค่นี้พอ 299,000 เท่านั้น
299,000
ราคาที่ไหนจะขาย 300,000 กว่าเราไม่สนใจแล้ว
ไม่รู้เราขาย
เราเอาราคานี้แล้วเพราะว่าเราต้องยืนพื้นแบบนี้
แค่นี้ ครับเราขายแค่นี้
นะคันต่อมารุ่นเล็กลงมาหน่อย
ครับ
Honda ADV 350 ตัวนี้ตัว
ตัวโรสซิง
Road Sync
ครับผม
นะคันนี้ปี 2023 ใหม่ล่าสุดในตลาดมือหนึ่งเนี่ยไม่มีของ
23 เลย ครับ
ตอนนี้ไม่มีของ
ไม่มี
และสภาพแบบนี้ปี๊บกับ rack นี่ก็ 20,000 แล้ว
ใช่
นะ crash bar สปอตไลท์อีก10,000กว่าบาท
ครับ
ของ Profender อีกรวมๆของแต่งมูลค่าประมาณ
Profender อีก
40,000 บาท
ครับ
นะโอ้โห เอ้ยสวยเลยแหละ แล้วอยากรู้ไมล์คันนี้เท่าไหร่ 8,300 โลเท่านั้น
300 โล
แม
8,300 โล่ โอ้โห เดิม
โดนข้างโดนอะไรไปอีกหน่อยนะ200ต้องมีให้เห็น
ๆโอมี
169,000 พอ
169,000
ไม่มีแล้วในตลาด
ครับผม
อ่ะคันสุดท้ายรุ่นเล็กลงมาอีก
น้องเล็ก
แต่เขาเรียกว่าเรื่องราคานี่ไม่เล็กนะ
โอ้โหไม่เล็กไม่เล็ก
ราคามือหนึ่งนี่แพงพอสมควรนะ
และจาก
ตัวนี้เป็น BMW GS 310 นะปี
310
2000 เท่าไหร่นอน
ปี2018
2018 สี tricolor ด้วยสีเป๊ปซี่
ครับ
นะสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานสวยมากไม่ 35,000 โลเท่านั้น สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 99,000 เท่านั้น
99,000
สนใจติดต่อได้ที่
062-835-2742
ไปแล้วเว้ย